ลีกเกาหลีเครียดจัด อดีตนักตบสาวเสียชีวิต คิมจูฮา อดีตลิเบโรดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ ที่เคยเล่นให้กับทีมฮุนไดฮิมสเตท ที่เพิ่งประกาศ retire ตัวเองออกจากวงการลูกยางไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อน ถูกพบว่าเสียชีวิตที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในย่านดอกจิมกู จอนจูซี จอลาลาบุกโด เมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาของวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา โดยช่วงหลังจากที่ retire ตัวของคิมจูฮาได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า ฉันรู้สึกว่าฤดูกาลนี้จะยากลำบากในหลายๆด้าน รวมถึงสภาพร่างกายด้วย ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจ retire อย่างรวดเร็ว และหลังจากที่โพสต์ได้ไม่นาน ไอ จี ก็ถูกปิดเป็น private ทันทีทำให้ตอนนี้ทางตำรวจคาดว่าสาเหตุมาจากอัตวินิบาตกรรม เพราะเชื่อว่าสภาพจิตใจเธอค่อนข้างย่ำแย่ เนื่องจากความเครียดในการทำงาน รวมไปถึงปัญหาส่วนตัวหลับให้สบายนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้นักตบสาวเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ